สวัสดีค่ะ สวัสดี FC มนิสา แก้วดีจ้ะพี่น้องจ๋า ไปดูปูหนูก่อน ไปดูปู เป็ดมันลอยน้ำข้ามไปแล้วนู่นไง ไป แม่พาไปดู ไปดูดิ น้ำเข้าสวนคุณยายละมั้ง ลงมาเลี้ยงควายพี่น้องจ๋า สิขึ้นเมือละ จะขึ้นเมือแล้ว มันค่ำแล้ว อ้าว อีปู เขี่ยมันด้วย เอาขาเขี่ยมัน ขาเขี่ยมันตายยัง
ตายแล้ว
อ๋อ สีเก๋แล้ว ไปดูดิ ไปดูคุณตา คุณตาตัดหญ้าตรงไหน คุณตาตัดหญ้าให้คุณยายอีกแล้ว น้ำจะท่วม
มา อยากไม่จับเป็ด
ไปเอารถก่อน น้ำเต็มสระปะหลอเลย น้ำเต็มสระปะหลอปลิบ
อุ้ย ลงอีกแล้ว เอ้ย อันนี้มันลงโมง
อันนี้เป็นอุโมงค์เลย พาพี่น้องย่าง พี่น้องจ้า พาพี่น้องเดินเลาะ พาพี่น้องเดินเลาะ ตอนเย็นๆ จะกลับบ้านแล้วค่ะ จะเดินไปเอารถค่ะ เดินเอารถซาเล้งแล้วก็กลับบ้านค่ะ ลงมาเลี้ยงควายค่ะ
แล้วก้มหัวด้วย
เออ ก้มหัวเอง
จะใจเต็มตรงนู้น
อากาศยามแมลงพี่น้องจ๋า เบิ่ง <laughs> สองข้างทางเต็มไปด้วยน้ำ เมื่อเช้านี้นะแป้งย่างมา ปลาค่อมันบินกระเด้วกระเด้วกระเด้วอยู่ข้างสระนี่ละพี่น้องจ๋า อ๋อ กบตัวบักใหญ่ กบง่อยกดโปดอยู่พุ้น จุ๋ม กบง่อยกดโปดอยู่พี่น้องจ๋า เสียงคุณตาตัดหญ้า เบิ่ง <laughs> เบิ่งผู้ อันนี้คุณยายนี่ มะเขือคุณยายพี่น้องอยู่ขอบสระนี่จมน้ำละ จมน้ำแล้วค่ะมะเขือ ทางนี้กะมิด ต้นกล้วยมิดละทางนี้พี่น้องจ๋า ต้นกล้วยมิดเลย <laughs> มาที่นี่ก็ขึ้นบักถั่วบัดนี้ อีกคืบหนึ่ง อีกศอกหนึ่งพี่น้อง อีกศอกหนึ่งเต็มแล้ว ดูปลานี่นะเล่นนี่ ปลาขึ้นมาว่ายเล่นนี่ เห็นไหมนะ นั่น นั่น ปลา ปลาขึ้นมาว่ายเล่นแล้วนู่น นู่น เห็นไหมนี่ปลา ปลาขึ้นมาว่ายเล่นน้ำ นู่นตัวนู้นปลาช่อนนู่น ปลา ไป ปลาช่อน ปลาช่อน ปลาหมอพี่น้อง ปลาเข็งขึ้นมาว่ายน้ำเล่น ไคอยู่มื้อนี้บ่มีฝนพี่น้องจ้า น้ำนิ่ง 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 ให้มันนิ่งแน่ สงสารสวนคุณยาย เบิ่งผู้ถั่วพูเหี่ยวเฉาละ ว้าว ไม่ลงหรอก แม่กลัว วันนี้ไม่ลงนะ วันนี้ไม่ลง กลัว ว้าว นู่นแม่จะพาไปทางนู้น มาทางนี้มา นู่น นู่นไปทางนู้น ก็บอกว่าให้มาทางนี้ ทำไมพูดไม่ฟังเนี่ย เนี่ยจะพามาลงทางนี้นี่ นี่ นี่ ลงไหมล่ะ ลงไหมล่ะ มาเร็วๆ ป้า พี่น้องจ๋า ต้นมะฮุ่ง ต้นมะฮุ่งคุณยายเห็นบ่ มันบ่ได้ชอบน้ำเด้เนาะ ต้นมะฮุ่งพี่น้องจ๋า เบิ่งผู้เหี่ยวเหลืองล่ะ ตาสงสารมัน มา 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 พี่น้องจ๋า เบิ่งผู้เหี่ยวเสาล่ะ คุณยายอัน แถวนี้คุณยายอัน เดี๋ยวตกร่องลูก เดี๋ยวตกร่อง มาแม่จับมือ
นี่ อยากเดินตรงนี้
ไม่ได้ มันจะตกน้ำ
อยากเดิน
นี่ นี่ เห็นไหมร่องตรงนี้ มาทางนี้นะ เดินตรงนี้นี่ เดินริมริม เออ ไป ข้ามไป ต้นมะฮุ่งคุณยายพี่น้องจ๋า โดนน้ำมือสองมือหนึ่งเหี่ยวค่ะ มะฮุ่งมันบ่พออันนั้นนะ น้ำผู้ขึ้นมาฮอดพี้พี่น้อง เบิ่งผู้ พี่น้องจ๋า ต้นมะฮุ่งคุณยายหั่นนะ
แม่ อยากลงตรงนี้อะ
ลงไปเลย
ไม่มา
ตรงนี้อะท่วมหนูแหละ <laughs> น้ำเข้า น้ำเข้ารองเท้าบูทแล้ว ไปไปไปกลับบ้าน <laughs> น้ำเข้ารองเท้าบูทแล้ว ป้า มะฮุ่งเหลือครึ่งต้นพี่น้องจ๋า มะละกอเหลือครึ่งต้น ผู้ตีนน้ำมันอยู่แต่พี้ ตีนน้ำอยู่แต่บงนะแปงเก็บหมากบวบพี่น้องจ๋า มะละกอเหลือครึ่งต้นจ้า ไปไปไปน้องปะ กลับบ้านกัน คุณตาตัดหญ้า <laughs> น้ำเข้ารองเท้าแล้ว ไปพี่น้องเมือ
มันท่วม
ต้นยางพี่น้องจ๋า เห็ดเบื่อ ต้นยางแถวนี้นะ แป้งเอาเชื้อมาลงละ เอาเชื้อเห็ดละโงกมาลงแล้ว นี่พี่น้องจ๋านะ แป้งเอาเชื้อมาลง เชื้อเห็ดป่า เชื้อเห็ดละโงก เชื้อเห็ด นี่นะแป้งเอาเห็ดละโงกเหลืองมาลง เห็ดละโงกเหลืองมาใส่ต้นยาง ต้นยางนา
เห็ดอะไร
ไป น้าแป้งก็สิขอเมือละพี่น้องจ๋า กลับบ้านกันดีกว่าจ้า ค่ำแล้ว ไปถอดที่ซาเล้งปะ แม่พากลับ แม่ก็จะไปถอดรองเท้าเหมือนกัน ไปเปลี่ยนรองเท้าบูท น้าแป้งกับน้องนารินก็ขอจบคลิปไว้เพียงแค่นี้นะคะ เจอกันคลิปหน้าจ้ะพี่น้องจ้า คลิปนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย ค่ำละพี่น้อง